สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ All About Cactus Channel by Anne EP สามสิบแปด ค่ะ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับน้องแมม ที่แสนรักแสนหวง เขาอยากกลับดาวไหมคะ วันนี้เรามาหาวิธีการช่วยชีวิตเขากันนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นอะไรเราก็สามารถใช้วิธีนี้ขยายพันธุ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ วิธีที่ว่านี้คือการใช้ตุ่มหนามของเขาค่ะ หรือ Areoles นะคะ มาใช้ในการขยายพันธุ์กันค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์โดยการใช้ตุ่มหนามของแมมเทเรเซนะคะ ซึ่งเป็นแมมที่หายากราคาสูง มาลองดูกันเลยค่ะ เราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ อ่า ในการกราฟวันนี้เราก็จะต้องมีแน่นอนแมมเทเรเซนะคะ วันนี้ก็จะเอาเจ้าต้นเล็กเนี่ยมาเอาตุ่มหนามเข้ามาใช้ประโยชน์นะคะ ต้นใหญ่เขากำลังมีดอกอยู่เลยไม่อยากไปยุ่งกับเขาค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือเราก็จะต้องมีตอเปเรสเกียค่ะ ซึ่งก็จะไม่ใช้ความสูงมากนักนะคะ แล้วก็การจะใช้ตอเปเรสเกียซึ่งมีน้ำดุดันอยู่ใต้ใบนะคะ เราก็จะต้องมีคีมช่วยในการจับนะคะ แล้วก็มีด มีดวันนี้ก็จะใช้สองอย่างเลยนะคะ คือมีดโกนแล้วก็มีดแกะสลัก เพราะเราต้องการใช้ปลายแหลมของเขาค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นก็คือสเปรย์ทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ปลายจะแหลมเปียบเลย ทีนี้เราก็มาเก็บตุ่มหนามหรือ Areoles นะคะ ค่ะ เราก็จะเอาครีมคีบเอาไว้แล้วก็เฉือนเบาๆนะคะ ที่โคนของตุ่มหนามค่ะ เวลาคีบก็ต้องคีบเบาๆด้วยนะคะ เพราะว่าตุ่มหนามเนี่ยจะมีความนุ่ม เขาอาจจะบอบช้ำได้ง่ายนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตุ่มหนามที่บริเวณด้านล่างๆนะคะ เพราะว่าเขาจะแข็งแรง เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาดูตอเปเรสเกียของเราค่ะ วิธีการตัดนั้นเราก็จะตัดลงมาประมาณชั้นที่สามของยอดนะคะ แล้วก็ปาดไปเลยค่ะ ใช้ใบมีดโกนคมๆนะคะ แล้วก็ ตัดเอาใบที่อยู่ รอบๆออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ถุงซิปล็อกเนี่ยคลุมลงไปเขาจะได้ไม่เกะกะค่ะ บางคนก็จะตัด แนบไปกับลำต้นก็มีนะคะ อันนี้จะตัดประมาณครึ่งใบเพื่อเหลือไว้สำหรับค้ำ ถุงซิปล็อกค่ะ ถ้ายังปาดไม่เรียบก็ปาดซ้ำได้นะคะ เมื่อปาดออกไปแล้วจะเห็นว่าตรงกลางจะเป็นเนื้อแกน นะคะ แล้วก็ ใสๆรอบๆตรงนั้นก็คือท่อน้ำเลี้ยงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาตุ่มหนามมาวางก็ต้องวางทับบนท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เราจะไม่ได้วางตรงกลางเป๊ะ ค่ะ นี่คือตุ่มหนามที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะใช้ ใบเปเรสเกียเนี่ยแหละค่ะ มาป้ายๆอาจจะย้อนกลับไปดู EP สามสิบห้า ได้นะคะ จะมีวิธีการกราฟต้นอ่อน อันนั้นจะเห็นได้ชัดเจนเลย ค่ะ อันนี้จะเห็นไหมฮะ เป็น เป็นยางเหนียวๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาวางบนตอเขาก็จะติดเลยค่ะ เห็นนะคะว่าสังเกตดูนะคะว่าเราจะวางเอียงๆลงมาเพื่อให้เขาอยู่บนส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาถุงซิปล็อกนะคะ มาติดเอาไว้ ประโยชน์ก็คือป้องกันลมแล้วก็ป้องกันน้ำ ไม่งั้นเวลาโดนลมแรงๆเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเขายังอ่อนๆอยู่ เขาสามารถที่จะหลุดได้นะคะ อันนี้ขยายให้ดูชัดๆ เห็นไหมคะว่า เขาจะเยื้องๆไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ติดแนบไปกับตัวท่อน้ำเลี้ยงค่ะ ตุ่มน้ำอันนี้สวยมากเลยเห็นไหมคะ ขนเขาจะสวยเหมือนกับขนนก ค่ะ ลองดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ปาดแล้วก็ตัดใบที่อยู่รอบๆนะคะ ไม่ควรใช้มือไปจับที่ต้นนะคะ เพราะว่าหนามของเปเรสเกียเนี่ยเขาจะหลุดออกได้เหมือนขนเม่นเลยค่ะ แล้วจะทิ่มเข้าไปในเนื้อเอาออกยากมาก เจ็บปวดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ยางจากใบนะคะ มาป้ายป้าย ป้ายทั้งที่ตอแล้วก็ที่ ตัวตุ่มน้ำเลยนะคะ เพื่อที่เวลาวางปั๊บเขาจะติดเลยค่ะ เราจะกดข้างบนเล็กน้อยเพื่อให้เขาแนบนะคะ ค่ะ เขาจะเคลื่อนเล็กน้อยเนื่องจากว่า น้ำยางจะเยอะไปนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เพียงแต่เอาถุงซิปล็อกมาครอบเอาไว้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่ติดไว้ด้วยนะคะว่าเราทำวันที่เท่าไหร่ แล้วก็นำเขาไปใส่ใน กระบะ หรืออาจจะเป็นที่รองกระถางก็ได้นะคะ ใส่น้ำไว้ให้เขาแช่น้ำเอาไว้นะคะ ก็จะวางไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็จะสามารถที่จะถอดถุงออกมาได้ และเราก็จะเห็นว่าเขาจะเติบโตเร็วมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งให้โดนแดดนะคะ อยู่ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทดี แล้วก็มีแสงแดดส่องถึงค่ะ และจะมาอัปเดตให้หลังจากหนึ่งเดือนนะคะ ว่าเขาโตขนาดไหนนะคะ ลองทำดูนะคะ รับรองว่าเราจะได้ต้นใหม่ๆที่เติบโตเร็วกว่าวิธีการอื่นเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอสวัสดีไปก่อนค่ะ